สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ทำมาเพราะว่า English Daily Practice เนี่ยเรากำลังจะทำครบ1เดือนพอดีแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกอันนี้นะคะ รายวันอันนี้แนะนำว่าให้ไปทำก่อน เพราะว่าถ้าฟังคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ละคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องทำนะคะ อย่างที่บอกไปในรอบก่อนๆแล้วว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องควบคู่กันไประหว่างเรียนเพื่อใช้จริง เรียนในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็เรียนเพื่อสอบ เพราะสองอย่างเนี่ยมันจะส่งเสริมซึ่งกันและกัน คือถ้าคิดจะทำข้อสอบให้ผ่าน และมันเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างยาก ข้อสอบที่ค่อนข้างจะ advance นะคะ วัดการใช้ภาษาในระดับสูง และไม่สามารถท่องจำเข้าไปได้เนี่ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าท่องจำไปก็คือน่าจะไม่สามารถทำได้ ฉะนั้นนะคะ อันนี้ถึงดีไซน์ออกมาเพื่อตอบโจทย์อันนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ได้งานไม่ได้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเลยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำแบบคนละสาย แต่ว่าอยากจะฝึกทุกวัน ขอแนะนำนะคะ ให้ลองทำทุกวัน คือถ้าใครที่แบบว่าจะครบ7วันแล้วอย่างเงี้ย เพิ่งมาทำวันที่6อาจจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ เพราะสุดท้ายแล้วอันเนี้ยค่ะ อีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือเพื่อเป็นการฝึกความสม่ำเสมอนะคะ ฝึกนิสัยนั่นแหละ ทำให้มันเป็นนิสัยนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าไปทำเองในอนาคตเนี่ย มันก็จะ คือมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ที่ดีไซน์ให้แล้ว สามารถไปเลือกหาเองได้นะคะ อ่ะ ไม่รู้แหละ เอาเป็นว่าถ้าจะฟังคลิปนี้ให้ได้ไปเกิดประโยชน์สูงสุดแนะนำนะคะ ว่าฟังแล้วก่อนฟังให้ไปทำก่อนนะคะ ให้ไปทำก่อน ทยอยทำก็ได้ ใครที่ยังไม่เริ่มนะคะ ก็ยังไม่สาย เพราะว่าเดี๋ยวก็จะทยอยแบบมีให้เรื่อยๆ แล้วก็เมื่อครบ1เดือนเนี่ย เราจะมา feedback กันนะคะ เราจะมาคุยกันว่าได้อะไรไปบ้าง จากที่ทุกคนเห็น จนถึงวัน 22 ถึง 28 นะคะ มันยังไม่ครบ 30 วันหรอก แต่เดี๋ยวอีก2วันค่อยว่ากันนะคะ อันนี้ ตั้งแต่อันแรกเลย จะเห็นว่ามันจะมีทั้ง translation ใช่ไหมคะ translation กับ writing คือใครที่ภาษาไม่ดีนะคะ ช่วงแรกก็ไม่ต้องสนใจมาก ก็คือขอให้ทำไว้ก่อน อันนี้คือช่วงแรกๆ ใช่ไหมคะ จนมาแบบหลังๆนะคะ อาทิตย์ที่3 day 15 ถึง 21 เนี่ย ก็จะเริ่มมีแบบเอา translation แบบอย่างนี้ขึ้นมา อย่างคำว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ อย่างเงี้ย เราคำว่าไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยดี ทุกคนก็จะคืออาจจะแบบใช้คำว่าอะไรนะ ใช้คำว่า I'm sick ได้ไหม แต่อันเนี้ยมันก็จะแปลว่าป่วยไปเลย ถูกไหมคะ แต่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ตรงกับคำว่ารู้สึกไม่ค่อยสบาย ถ้าเอาแบบใกล้เคียงที่สุดอาจจะเป็นแบบ I'm feeling unwell นะคะ unwell แปลว่ารู้สึกไม่ค่อยดี เออ คือคำว่า sick อะจริง ๆ มันจะแปลว่าป่วย ป่วยแบบคลื่นไส้ก็ได้นะคะ อาการแบบอาการไม่ดีอะไรแบบนี้แบบคลื่นไส้คลื่นไส้เนี่ยมักจะใช้คำว่า sick บ่อยที่สุด ทุกคนก็จะเริ่มเห็น อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ เริ่มเห็นอะไรแบบนี้ อ่ะสุดท้ายแล้วเพื่ออะไรหลักๆก็คืออยากจะให้ลองคิดดูค่ะว่าถ้าเราจะต้องโต้ตอบหรือว่าใช้ภาษาอังกฤษในทันทีเนี่ยเราสามารถคิดออกไหม เออสามารถคิดออกไหมนะคะ หรืออย่างอันนี้ให้ article มานะคะ แล้วให้ไปลองหา vocab synonym คำว่าเพิ่มขึ้นลดลงกี่คำใช้ยังไง อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง collocation อ่ะ สลับสลับกันไปนะคะ ไม่ตั้งใจว่าจะไม่ทำรูปแบบ practice ที่มันเป็นรูปแบบซ้ำๆอ่ะเขียนบ้างนะคะ แปลบ้างสลับไปบ้างนะคะ อันนี้คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะเริ่มเห็นแล้ว ว่าตัวเองเนี่ยมีพื้นฐานประมาณไหนนะคะ แล้วต้องไปปรับเพิ่มอะไรบ้าง ถ้ารู้สึกว่าพื้นฐานยังไม่ค่อยดีนะคะ ก็แนะนำว่าให้ปูพื้นฐานให้แน่น ๆ ก่อน ซึ่งเนื้อหาปูพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวน่าจะเป็นอีก classroom หนึ่งน่าจะเห็นในตามที่แชร์แล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็น English โดยตรง อันนี้คือเน้นแบบฝึกเนาะสำหรับตะลุยโจทย์นะคะสำหรับตะลุยโจทย์อ่ะและอันล่าสุดนะคะ อันนี้เป็นอันล่าสุดที่เพิ่งลงนี้ก็จะมีเนื่องจากมันเป็น week สุดท้ายของเดือนนี้นะคะ ไม่ใช่ week สุดท้ายของงานนี้นะคะ ก็จะมี multiple choice เพิ่มให้เข้ามาด้วยนะคะ translation ก็ยังจะเป็นบทความเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเอามาจากบทความเดียว เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ให้ทุกคนดูอันนี้ก่อน อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าเราจะเรียนเพื่อใช้จริงกับเรียนเพื่อสอบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะมี multiple choice เพิ่มเข้ามา คือถ้าใครที่แบบอ่านภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็จะรู้ว่ามันไม่ได้ยากมากใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 7 ข้อ เออสลับสลับกันไปนะคะ vocab grammar collocation อะไรแบบนี้ เฉลยจะอยู่ข้างล่างนะคะถัดจากตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆเลื่อน เดี๋ยวทุกคนเห็นหมด อันนี้ <laughs> นะคะ อันนี้คือเฉลยอ่ะทำมาครบ1เดือนแล้ว ลองประเมินตัวเองกันดูนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยพื้นฐานเป็นยังไง แข็งพอไหมนะคะ หรือยังอ่อนอยู่ สุดท้ายแล้ว เราจะต้องทยอยประเมินตัวเองเรื่อยๆ เพราะว่าต่อให้ผ่านภาคกเข้าไปเนี่ยภาคขอไข่อะค่ะ มันก็ยังเป็นการเขียนการสรุปการแปล ซึ่งมันก็ต้องใช้ภาษาเยอะอยู่ดี คือบางคนที่สงสัยว่าแล้วทำไมจะต้องทำอะไรพวกนี้ทั้งๆที่ภาคกยังไม่ผ่านเลย ภาคกกับขอมันติดกันนะคะ เออ รู้ใช่ไหมว่าถ้าจะสอบเนี่ยอันนี้พูดถึงกรณีของนักการทูตนะคะ คือกกับขอมันติดกันอ่ะ มันห่างกันไม่เกินอย่างมากสุดก็คือ2อาทิตย์ คือถ้าพื้นฐานภาษาอังกฤษดีเนี่ยก็ไม่ต้องอ่านอะไรมากนักหรอก <laughs> จริงๆไม่ต้องอ่านอะไรมากนักหรอกไปเน้นเนื้อหาเอาเถอะนะคะ เพราะว่าภาคการเขียนเนี่ยภาคที่สองเนี่ยมันมีทั้ง language แล้วก็ content ถูกปะมันต้องไปด้วยกัน ถ้าภาษาดีอยู่แล้วอะค่ะ ก็ไม่ต้องไปอ่านอะไรมาก อาจจะทวนเรื่องพวก writing บ้าง แต่ว่าเอาเวลาไปทุ่มให้กับเนื้อหาอื่นๆ ที่มันเป็นพวกแบบ IR IPE อะไรพวกเนี้ยน่าจะดีกว่า เออ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ออกแบบมาเนี่ยคิดมาแล้วนะคะ คิดมาแล้วว่าเหมาะสม ใครที่คิดว่าตัวเองพื้นฐานไม่ดีนะคะ ก็อย่างที่บอกปูพื้นฐานอีกรอบหนึ่ง แต่ใครที่พื้นฐานดีแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ วันนี้อ่ะ เราจะมาพาทุกคนนะคะ ไปดูการแปลด้วยกัน อันนี้คืออยากให้ทุกคนอ่านนะคะ อยากให้ทุกคนอ่านว่าสุดท้ายแล้วทำไมจะต้องมีไอ้ daily practice เนี่ยเพื่ออะไรนะคะทำไมไม่เน้นกากบาทไปเลย กากบาทเดี๋ยวจะทยอยมาเรื่อยๆนะคะ เพราะตอนนี้มันก็คือหน่วยงานเขาประกาศสอบแล้วใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าใครที่สังเกตตัวเองพอเวลาไปทำ multiple choice อะค่ะ multiple choice ที่เอามาให้น่ะ ถ้าแบบ advanced เลยแบบว่าเหมือนแนวข้อสอบจริงเลยจะเห็นว่าถ้าพื้นฐานคุณไม่ดีพออะ จะทำไม่ค่อยได้ ถูกปะเพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกจากอันนี้ เออ ฝึกจากอันนี้ คือถ้าใครรู้สึกว่าโอเค ฉันเห็นเนื้อหามาประมาณนึงแล้วฉันไปทำเอง ไม่ต้องพึ่งอันนี้แล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าขี้เกียจหาจากที่อื่นก็ทำจากอันนี้เนาะทำจากอันนี้นะคะ เพื่อคือข้อดีของมันในอย่างแรกเลย อย่างที่บอกค่ะ ได้เห็นปัญหาตัวเองนะคะ แล้วก็เพิ่มโอกาสสัมผัสกับภาษา ใครที่ไม่มีเวลาใช้ในประจำวัน ใช้อันนี้เลยนะคะ แล้วมันก็เพิ่มโอกาสสอบได้ด้วย เพราะภาษาที่เราได้เนี่ย มันก็จะมาจากความคุ้นเคย ที่เราอ่านทุกวันนี่แหละ แล้วก็คนที่มีปัญหาคิดคำไม่ออก เรียงประโยคไม่ถูก อันนี้เลยค่ะ อันนี้คือยิ่งเราฝึกมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆลื่นขึ้น มันจะค่อย fluent ขึ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ประโยคแบบสั้นๆนะคะ ว่าลองใช้ภาษาอังกฤษทุกวันสิคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจ เข้าใจในนี้คือจะเข้าใจว่าทำไมถึงให้ทำอ่ะมา อันนี้คือบอกก่อนว่าเป็นบทความของ The Conversation นะคะ The Conversation ที่เขาเขียนเกี่ยวกับว่าทำไมประเทศบราซิลนะคะ ถึงมีปัญหาในการแบบดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศตัวเองอ่ะ อันนี้คือก๊อปมาจากเว็บ The Conversation นะคะ ทั้งดุ้นเลย เอามาทั้งอันเลยนะคะ อันนี้คือเขาก็บรรยายว่ามีกี่เหตุผลนะคะ แล้วเขาก็แนะนำวิธีแก้ปัญหาที่เขาคิด อ่ะ ใครที่อยากจะเอาไปทำก่อนนะคะ ไป translate ไปฝึกแปลก่อนก็อยู่ใน week ล่าสุดก็คือ day 22ถึง day 28นะคะ ก็คือทั้ง week เนี่ยเราจะแปลแต่อันนี้นะคะ มันจะเชื่อมโยงกัน คืออ่านแล้วรู้สึกว่าเออมันมีหลายคำที่น่าสนใจนะคะอย่างคำแรก อย่างคำว่าคำแรกประโยคแรกเลยนะคะ อย่างคำนี้ คำว่า host อย่างเงี้ยปกติอะคำว่า host ทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันแปลว่าเป็นเจ้าภาพ ใช่ไหมคะ แต่ประโยคนี้ลองอ่านทั้งประโยคสิคะ Paris host 26 million international visitor in 2023 อ่ะ host ใช้ตรงนี้ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยว่าเป็นเจ้าภาพให้กับผู้มาเยือนอ่ะอันนี้ถ้าแบบแปลแบบตรงตัวเลยนะ ผู้มาเยือนต่างชาตินะคะ ผู้มาเยือนนานาชาติ ผู้มาเยือนต่างชาติ 26 ล้านคนในปี 2023 คือมันก็ไม่ผิดนะคะ คือการแปลน่ะ มันก็จะเรียกว่าไม่ผิดก็คงพูดได้ไม่เต็มปาก แต่ที่แน่ๆเลยคือมันแปลก เออ มันแปลกนะคะ มันแปลก เพราะฉะนั้นเราอาจจะปรับ นิดนึง คือปรับนิดนึงอย่างคำว่า host ถ้าแปลตรงตัวว่าเป็นเจ้าภาพ มันดูเป็นแบบอารมณ์แบบเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยง เป็นเจ้าภาพจัดงานอะไรสักอย่างอะค่ะ จัดงานประชุมอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอะถ้าแปลว่าเป็นเจ้าภาพอะได้ เออ อย่างเช่นแบบ Thailand host ASEAN Summit อย่างเงี้ย เออ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมอาเซียนอย่างเงี้ยค่ะ เออ ใช้คำว่าเป็นเจ้าภาพได้ แต่ว่าเนี่ยสมมติเห็นไหม เวลาเราแปลจากอังกฤษมาไทยอะค่ะ เราใช้คำว่าเป็นเจ้าภาพในบริบทเนี้ย ในบริบทนักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวอย่างเงี้ย มันแปลก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยค่ะ ถ้าจะแปลให้แบบชิวๆง่ายๆ แบบภาษาคนที่เป็นภาษาไทยจริงๆ ไม่ติดกลิ่นภาษาอังกฤษมาก็พูดไปเลยก็ได้ค่ะว่า ฝรั่งเศสนะคะ ถ้าฝรั่งเศสเนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย 26 ล้านคนนะคะ ในปี 2023 เออ คือปกติอะคำว่ามีอะทุกคนจะคิดถึงคำว่า have has อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ หรือ there is there are ใช่ป่ะ คืออันเนี้ยในภาษาไทยอะค่ะ มันก็ใช่ แต่เห็นไหมคะ การแปลเนี่ยมันจะทำให้เราเห็น รูปแบบประโยค โครงสร้างประโยคที่มันเป็นไปได้ที่ภาษาที่ native speaker หรือว่าเจ้าของภาษาเนี่ยเขาใช้กันจริงๆ หรือไม่ต้องเป็นเจ้าของภาษาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษมาอย่างยาวนาน ใช้แบบ professional แล้วอะ ปะเนี่ย ถ้าใช้คำว่ามีทุกคนก็จะคิดถึง have has ถูกไหมคะ แต่พอเห็นไหมพอแปลจากอิงมาไทยเนี่ยเขาสามารถใช้คำว่า host ได้ด้วย นี่ อ่ะเนี่ยนะคะแล้วถ้าจะแปลต่อก็คือแบบอ่ะแล้วในเวลาเดียวกันนะคะ หรือในปีเดียวกัน บราซิลเนี่ยคือมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ไม่ถึง7 ล้านคน นะคะ ถ้าแปลให้มันแบบคร่าวๆ แต่ว่าเห็นไหมคะ verb ที่เขาใช้อะ ใช้คำว่า reach แต่เนี่ยเวลาแปลเป็นไทยอะใช้คำว่ามี เห็นปะคือในภาษาอังกฤษนะคะ อีกกฎหนึ่งที่ใช้กันบ่อยๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะยืนยันว่าภาษาของคุณนะดีจริง advanced จริงก็คือใช้คำ synonym นะคะ ห้ามใช้คำซ้ำ คืออย่างในภาษาไทยอย่างเงี้ยเราจะใช้คำว่ามีกี่สิบล้านรอบก็ได้ในบทความบทความหนึ่งถูกไหมคะ แต่ว่าในภาษาอังกฤษอะค่ะคำว่ามีอะจะต้องไม่ใช่ have has แค่นั้นหรือ had อะไรอย่างเงี้ยหรือ there is there are นะคะเนี่ยมันสามารถมีได้หลายคำมากมายขึ้นอยู่กับว่าบริบทที่เราต้องการจะสื่อ อ่ะทุกคนเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงเอา translation มาให้ใช่ปะอ่ะมันเป็นวิธีที่ถูกที่สุด แล้วก็เข้าถึงง่ายมากๆ และคิดว่าทุกคนน่าจะเอาไปทำตามได้นะคะ ไม่ยากมาต่อ หรืออย่างในบริบทนี้ค่ะอย่างคำว่า fierce ก็น่าสนใจ fierce ปกติแล้วนะคะ fierce competition เป็น collocation กัน แปลว่าการแข่งขันที่แบบรุนแรงนะคะ การแข่งขันแบบดุเดือดอะไรอย่างนี้ คืออย่างในภาษาไทยอ่ะเราจะชอบใช้คำว่าการแข่งขันสูงใช่ปะคือนี่จะบอกว่าทุกคนอาจจะรู้สึกว่าใช้คำว่า high competition ได้ไหม คือก็สูงไง high แต่นี่แหละค่ะ เห็นปะด้วยความที่มันเป็นแบบภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยเขาใช้กันที่เขาใช้กันคือใช้ fierce นะคะ fierce competition เอาไปใช้ก็ได้นะคะ ใครที่ทำงานในสายที่แบบต้องแข่งต้องสู้ต้องฟาดดุเดือดเนี่ยใช้คำว่า fierce ได้เลยนะคะ fierce competition หรืออย่างคำว่า lush ตัวนี้นะคะ lush เนี่ยคือถ้าเอาไป search dictionary นะคะ ถ้าลองไป search dictionary มันจะแปลว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ rich อะไรอย่างเงี้ยแบบรุ่มรวยใช่ปะแต่พอมันมีคำว่า landscape ปุ๊บอะค่ะ บราซิลมี landscape ที่รุ่มรวย มีพื้นที่ที่รุ่มรวยอาจจะดูประหลาด อาจจะบอกไปก็ได้ว่ามันเป็นแบบพื้นที่แบบเขียวขจีนะคะ เพราะ lush ถ้าเกิดไป search อินเทอร์เน็ต เข้าไปดูใน image มันจะขึ้นเป็นแบบสวนดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างนี้ เออนะคะ อีกวิธีหนึ่งในการเรียนภาษาก็คือเอาคำไปลอง search อินเทอร์เน็ตแล้วลองศึกษามันนะคะ อย่าเปิดแบบ Google Translate นะ หรืออย่างมากเนี่ย ขอเป็น dict ลองดูนะคะ dict ลองดูสีส้มๆอ่ะ อันนั้นน่ะพอได้นะคะ ถือไม่เรียกว่าพอได้ใช้ได้เลยแหละนะคะ ใช้ได้เลย แต่ไม่เอา Google Translate นะคะ เพราะยิ่งทำให้งงยิ่งกว่าเดิม หรืออีกคำหนึ่งที่น่าสนใจ เลื่อนลงไปนะคะอันนี้ทุกคนไปลองทำดู อันนี้อย่าเรียกว่าคำเลยนะคะ เรียกว่าประโยคเลยดีกว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการแปล อันนี้ก็จะแทรกๆไปนะคะ ว่าปกติแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแปลทุกคำนะคะ ไม่จำเป็นต้องแปลทุกคำอย่างตรงเนี้ย ปัญหาแรกเลยของบราซิลนะคะ ก็คือเรื่องการเดินทางใช่ปะนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางยากนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ย find getting where they want to go in Brazil difficult คือถ้าแปลตรงตัวแบบ find ที่แปลว่าพบนะคะ ออกมาก็คือติดกลิ่นภาษาอังกฤษมาแล้วแปลออกมามันก็จะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ ตรงนี้อาจจะแปลคร่าวๆไปเลยก็ได้ว่านักท่องเที่ยวอะค่ะเดินทางยากนะคะ แถมการเดินทางก็ใช้ระยะเวลานานนะคะ มีราคาแพงแล้วก็ซับซ้อน เห็นปะคือเนี่ย its continental dimension and global position คืออย่าหาว่าขี้เกียจเลยนะคะ แต่เห็นปะในเมื่อเนื้อความข้างหน้ามันมาแบบนี้แล้วอะค่ะ เพื่อความแบบสละสลวยแล้วก็ไม่ให้ audience เขารู้สึกว่าอ่านแล้วมันไม่ติดติดขัดขัดอะเราก็เพิ่มไปเลยว่าเนี่ยก็เนี่ย make trips long expensive and complicated นะคะ ติดเข้าไปเลย อันนี้ให้ดู นะคะ จะไม่ทุกอันนะคะ ทุกคนจะได้มีพื้นที่ในการฝึกบ้าง เนาะ หรืออย่างประโยคนี้นะคะคำว่า there is ประโยค there is there are มันก็จะแบบมีใช่ไหมเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมคะ grammar แบบ there is there are คือมีถูกปะฉะนั้นนะคะ ฉะนั้น ขอให้บอกก่อน ขอให้ตัวเองแบบยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนว่า ฉันจะไม่ใช้ there is there are ว่ามีอีก ข้ามมันไปเลยค่ะ ข้ามมันไปเลยนะคะแล้วก็ไปแปลแบบเนื้อหาหลักๆ ที่มันอยู่ข้างหลัง there is there are เลยอย่างอันนี้เขาบอกว่า growing effort ใช่ปะก็พูดไปสั้นๆก็ได้ค่ะว่ามันก็มีแบบความพยายามนะคะ ที่เพิ่มขึ้นที่จะแบบ เพิ่มเนี่ย attract new air อ่ะ ตรงเนี้ย ข้างหลังอยากให้ทุกคนไปลองแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าตรงเนี้ยค่ะ เห็นปะเนื้อความหลักมันอยู่ตรงนี้ นะคะ เนื้อความหลักมันอยู่ตรงนี้ there is there are เราจะแปลสั้นๆก็ได้ว่ามีนะคะค่าหรือจะข้ามมันไปเลยก็ได้ ถ้าแบบใจความมันค่อนข้างสมบูรณ์ในตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ย มีความพยายามที่เพิ่มขึ้นในการดึดๆๆอะไร เนี่ยเห็นไหม there are few options for direct flight sorry ขอโทษค่ะ ลิ้นพัน direct flight to Brazil North and North or North East region ตรงเนี้ย นะคะ ก็บอกไปก็ได้ว่า แถมนะคะ ทั้งก็ได้อะทั้งนะคะ ตัวเลือกในการแบบ อันนี้แปลกเอาใหม่ ขอโทษค่ะอีกทั้ง เที่ยวบินตรง มายังเที่ยวบินตรงไปยังบราซิลทางตอนเหนือนะคะ หรือว่าบราซิลทางตอนตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ก็มีน้อยเอ๊ะเห็นปะ เห็นไหมคะ เที่ยวเนี่ย อันเนี้ยแปลแบบนี้เลยคือข้าม there are ไปเลยว่าแบบ เที่ยวบินตรงนะคะ ไปยังสถานที่นี้นี่นี่ก็มีน้อย เห็นปะเนี่ยบางทีเราจะต้องแบบสลับนิดนึง เห็นไหมคะ การแปลเนี่ย การฝึกแปลอีกข้อดีที่เราจะได้ก็คือเราจะเห็นโครงสร้างภาษาอังกฤษว่าเขาใช้ยังไง และภาษาไทยเนี่ยใช้ยังไง แปลสลับไปสลับมานะคะ เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวภาษาดีขึ้นแน่นอน อ่ะไปอีก หรืออย่างคำนี้นะคะคำนี้ก็น่าสนใจ availability ตัวนี้ปกติมันจะแปลว่าว่างใช่ป่ะ สมมติแบบ are you available tomorrow แบบพรุ่งนี้ว่างไหม ใช่ไหมคะ เราก็แบบ yes or no ก็ว่าไป คืออย่างในบริบทเนี้ยค่ะ limited availability คืออาจจะแบบว่ามีตัวเลือกน้อย อย่างเงี้ย มีตัวเลือกจำกัด ก็ได้ นะคะ แบบ availability คือเหมือนเท่าที่เปิด dictionary มาก็คือถ้าแปลตรงตัว ไม่ค่อยมีนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าบริบทหรือ context ที่ได้มาน่ะคืออะไรเนาะระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ภาษาอังกฤษอ่ะจะชอบใช้ synonym ใช่ไหมคะ แล้วจะชอบใช้ pronoun เขาจะไม่ค่อยชอบพูดซ้ำๆอ่ะ เพราะฉะนั้นนะอย่างเงี้ย อย่างตรงบริบทนี้นะคะ foreign audience ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครจะแปลอันนี้ อย่าไปแปลว่าแบบผู้ชมต่างชาตินะนะคะ เพราะบริบทนี้เขาพูดถึงนักท่องเที่ยวอยู่ถูกปะลองเช็คให้ดีๆนะคะว่า audiences ตรงนี้เขาหมายถึงใคร เป็น pronoun ที่สื่อถึงอะไรเนาะ อ่ะปัจจัยที่สอง อันนี้เป็นเรื่อง insecurity นะคะ เรื่องเกี่ยวกับแบบความรุนแรงอะไรอย่างนี้ concentrate ปกติแปลว่าอะไรคะ ปกติมันจะแปลว่า โฟกัสถูกปะแบบ concentrate in class อย่างเงี้ย ตั้งใจเรียนไม่วอกแวกใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยถ้าแปลว่าตั้งใจเรียนหรือไม่วอกแวกกับ violence เนี่ยมันแปลก เห็นไหม concentrate ในบริบทนี้นะคะ ถ้าให้แปลแบบเป็นธรรมชาติขึ้นมาหน่อยก็คือ ความรุนแรงมันจะแบบกระจุกตัวอยู่ในบางพื้นที่นะคะ บางพื้นที่อย่าง specific ไม่จำเป็นจะต้องแปลว่าแบบพื้นที่ที่เฉพาะเจาะจงก็ได้ เพราะว่าภาษาไทยออกมา ก็คนอ่านก็จะงงว่ามันแล้วมันคือที่ไหนล่ะ เพราะตรงเนี้ยค่ะเขาไม่ได้ such as ถูกปะเขาไม่มี such as เขาไม่ได้ provide example มาให้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราในฐานะคนแปล อีกจุดหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือ เราอาจจะต้องดูว่าตรงเนี้ยค่ะ specific area ถ้าแปลออกมาว่าพื้นที่ที่เจาะจงอะถ้ามันมี example มาให้โอเคแปลได้ แต่ถ้าไม่มีอะค่ะ ก็พูดไปเลยว่าแบบความรุนแรงเนี่ยมันกระจุกตัวอยู่ในแค่บางพื้นที่นะคะ และประโยคนี้ค่ะ it เมื่อกี้มี there is there are ใช่ไหม it นะคะ dummy it เนี่ยเป็น grammar ที่ฝรั่งเขาจะชอบบอกว่าถ้า I คิดอะไรไม่ออกว่า subject จะเป็นอะไรดี I จะขึ้นต้นประโยคด้วย it นะคะ แต่ในภาษาไทยเนี่ยเราจะไม่แปลว่ามัน ถูกไหมคะ เราจะไม่แปลว่ามัน เวลาเจอประโยค it is ตั้งสติให้ดี อ่านทั้งประโยค หาใจความก่อน หา verb ก่อนก็ได้นะคะ ว่าเขาจะสื่ออะไร อย่างอันนี้มันมีคำว่า difficult แต่ป่ามันมีคำว่า difficult ยากสำหรับนักท่องเที่ยวในการแยกระหว่างพื้นที่ที่ปลอดภัยและพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยอ่ะอันนี้แปลคร่าวๆ เดี๋ยวทำให้มันสละสลวยอีกทีก็ได้ว่าแบบสำหรับท่องเที่ยวอะนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมันยากนะคะ ในการแยกพื้นที่ที่ปลอดภัยและไม่ปลอดภัย อันนี้ก็ยังติดภาษาอังกฤษอยู่ดี ถ้าให้แปลแบบดูเป็นภาษาไทยจริง ๆ ก็คือสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยการแยกนะคะ ระหว่างพื้นที่ที่ปลอดภัยและพื้นที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย มันไม่ง่าย เออ ภาษาไทยแอบสังเกตว่าชอบใช้คำว่าไม่ ไม่ง่ายนะคะ ไม่ถูกอะไรอย่างนี้มีตรงไหนอีก อีกคำหนึ่ง defend นะคะ defend ปกติคำว่า defend จะแปลว่าแก้ต่างหรือแก้ตัวใช่ปะอันนี้ไปลองดูนะคะ ในบริบทนี้ คืออย่าง defend อย่างเงี้ย มันจะแปลว่าแบบ คือถ้าใครบางคนพูดอะไรขึ้นมา มีจุดยืนของตัวเองอะค่ะ แล้วอีกคนหนึ่งโต้แย้งอย่างเงี้ย และไอ้คนที่มีจุดยืนอะโต้กลับก็คือเหมือนเขา defend จุดยืนของตัวเองนะคะ ลองไปหาดู ลองไปทำความเข้าใจดูว่าแปลว่าอะไรอ่ะ inadequate service การบริการที่ไม่พอ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ลองไปแปลดู จริงๆมันจะยากก็ต่อเมื่อเรานะคะ ไม่ค่อยรู้คำศัพท์ ถ้ารู้คำศัพท์ แล้วพอจะเข้าใจเนื้อหาเนี่ย มันจะค่อนข้างสนุกอยู่นะ แอบเห็นหลายๆคนแบบ เออ ชอบแปลนะคะ เพราะรู้สึกว่ามัน enjoyable ดี อ่ะคำสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ก็คือคำว่า lack lack ตรงนี้ปกติแปลว่าขาดแคลน ใช่ปะไม่มี ใช่ไหมคะ นี่ไง there has been อีกแล้วจ้า นะคะ อีกอย่างปัญหาของบราซิลเนี่ยก็คือเหมือนการโปรโมท ประเทศเนี่ยนะคะ ไม่ได้ต่อเนื่องใช่ปะเขาบอกว่าแบบขึ้นต้นประโยคมาด้วยว่าแบบ การโปรโมท นะคะ การโปรโมทบราซิลเนี่ยในสายตาคนต่างชาตินะคะมันไม่ต่อเนื่อง นะคะอ่ะอันนี้เห็นปะพยายามเลี่ยง there is there are there has been there have been อะไรพวกนี้ในประโยคที่เป็นแปลว่ามี นะ อ่ะ หรืออย่างคำว่า holistic คำนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะคะ แต่ถ้าแปลออกมาเนี่ยมันจะแปลว่าองค์รวม การแก้ปัญหาในองค์รวม ก็พอได้นะคะ เพราะว่าอย่างในย่อหน้านี้เนี่ยเหมือนผู้เขียนนะคะเขาเสนอวิธีแก้ปัญหาว่าให้บราซิลเนี่ยแก้ปัญหาในองค์รวมนะคะ อย่าแก้เป็นจุดๆส่วนๆ เพราะสุดท้ายแล้วคือการท่องเที่ยวจริงๆอ่ะมันก็เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในประเทศ คือคิดสภาพดูว่าแบบถ้าประเทศไม่ปลอดภัยอ่ะใครมันจะอยากมาเที่ยวถูกไหมคะอ่ะอันนี้คือโดยส่วนตัวรู้สึกว่าเขาเขียนได้ค่อนข้างโอเค ภาษามันไม่ยากมากก็เลยเอามาให้แปลนะคะ คิดว่าวันนี้น่าจะได้อะไรไม่มากก็น้อย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ <laughs> รอดูต่อไปนะคะ ว่าเดือนต่อๆไปหรือเนื้อหา Daily Practice ต่อๆไปจะเป็นยังไง แต่สัญญาว่าจะทำให้ไม่น่าเบื่อ แล้วก็ให้มัน effective จริงๆ อยากให้ทุกคนเก่งขึ้นจริง ๆ นะคะ เออ แล้วถ้ามีใครมีคำถามหรือมีfeedback อะไรยังไงก็มาถามหรือมาคุยหรือมาส่วนตัวได้นะคะ จะพยายามตอบให้เร็วที่สุด โอเค ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ